Florian Wirtz กองกลางดาวรุ่งของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและอินซีเล็กเยอรมนี เวียร์ตคือหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการฟุตบอลเยอรมัน เขาเป็นกองกลางตัวรุกที่มีพรสวรรค์สูง มีเทคนิคอันยอดเยี่ยม และวิสัยทัศน์ในการเล่นบอลที่เหนือชั้น สไตล์การเล่นของเขา เขาโดดเด่นด้วยความคล่องตัว ความคิดสร้างสรรค์ และเทคนิคอันยอดเยี่ยม เขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ทั้งกองกลางตัวรุก ปีกซ้าย และกองหน้าตัวต่ำ เวียร์ตมีทักษะในการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถลากเลื้อยผ่านกองหลังได้อย่างคล่องแคล่ว และมีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่แม่นยำ นอกจากนี้เขายังมีทีเด็ดในการยิงประตูจากนอกกรอบเขตโทษอีกด้วย และเขาเองก็เป็นกำลังสำคัญหลักที่พาเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์ Bundesliga ได้ในฤดูกาลนี้ แถมยังเป็นฤดูกาลที่ห้างขายยาคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายอีกด้วย ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและทีมชาติเยอรมนี ซึ่ง Euro สองพันยี่สิบสี่ ที่ใกล้จะเริ่มขึ้นนี้ เขาเองก็มีโอกาสติดทีมชาติชุดลุย Euro สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย และนี่คือประวัติของดาวรุ่งอย่าง Florian Wirtz ดูบอลฟรีตลอดทุกคู่แบบไม่มีโฆษณาคั่นผ่านเบราว์เซอร์ของท่านได้แล้ววันนี้ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า GoDaddy ที เอช แล้วเจอกันที่ GoDaddy